อ้าวกราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง navee story กันเช่นเคยนะครับทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map โลกนี้วอวิ่งนั่นเองนะครับทุกคนนะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่แปดนั่นเองนะครับทุกคนนะ เราอยู่กับด่าน เราอยู่กับด่านอะไรเหมือนผมตั้งชื่อมาเองนะ ว่าเป็นด่านเราอยู่นอกอวกาศนะ เป็นด่านนอกอวกาศที่มีภูเขาไฟระเบิดเหมือนโลกนั่นเองนะครับทุกคนนะอุ้ยทุกคนโคตรร้อนนะทุกคนทำไงดีวะทุกคนเออตอนนี้ตังผมก็เหลือเหลือนะครับสองร้อยสามสิบแน่ทุกคนนะทุกคนเห็นด่านอะไรไหมด้านหลังทุกคนแม่งด่านอันนี้ที่เราบอกที่ อี พี ก่อนนะทุกคนว่าเราจะมาเล่นว่ามันจะตื่นเต้นแค่ไหนนะทุกคนเดี๋ยวเราเรามาชม อี พี นี้กันเลยดีกว่าทุกคนไปทุกคนก่อนที่เราจะไปเล่นทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลย let's go มากันเลยดีกว่าทุกคนตอนที่เราจะไปเล่นนะเรามาซื้อปีกแล้วมาซื้อกล้วยนะครับมาทุกคนเดี๋ยวเราปล่อยกล้วยตรงนี้กวนตีนดีคนดีกว่าทุกคนปล่อยไปละแม่งไปไกลเชียวมาทุกคนเดี๋ยวเรามาปล่อยบนนี้ดีกว่าปล่อยกันเลยเอ้าแม่งลื่นเอง ไอ้เชี่ยลื่นเองด้วยดิเอ้า ลื่นเฉยไม่เล่นละไม่เล่นละมาแรกๆผมก็ตายเลยอ่ะทุกคนคิดดู แม่งไม่เล่นละทุกคนครั้งนี้ซื้อปีกแล้วก็ไปแบบว่าเร็วๆเลยนะ แต่ทุกคนเพื่อไม่กินสาวีลาทุกคนเออไปเพื่อไม่เสียเวลาเออโอ้มาปุ๊บไปหัวนี่ก็ดักแล้วอ่ะแต่ว่าดักผมไม่ได้หรอกเพราะผมเคยมีประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้ว แล้วผมก็มี การ มีเขาเรียกว่าอะไรทุกคนมีฝีมือแล้วอ่ะเออคือนั่นแหละ ไปทุกคนไปกันเลย แม่งกระโดดผ่านปุ๊บกระโดดไปเลย แบบไม่กลัวหนึ่งสี่หนึ่งสองถ่ายรูปตรงนี้สักหนึ่งรูปดีกว่าเต้นโชว์ไอหัวนั่นน่ะเต้นเต้นท่านี้ดีกว่า เป็นไงเป็นไงนี่แหละไม่อยากโชว์ท่านี้อะไรครับดูอะไรครับดูคนหล่อเออคนหล่อเต้นอ่ะมันทุกคนเดี๋ยวเรามาเก็บภาพตรงนี้ดีกว่าทุกคนเท่ดีทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวหันมุมกล้องแป๊บนึง อืมทางไหนดีวะทุกคน อืม เออตรงนี้แบบนี้แบบนี้แหละทุกคนสวย โอเค เอาแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคน ดูดูมุมไหนสวยแป๊บนึง อืมใกล้นิดนึงใกล้นิดนึง โอเคประมาณนี้ทุกคนถ่ายรูปกันเลยดีกว่าทุกคน สักหนึ่งรูปนะครับทุกคนไว้เป็นปกคลิปนะครับทุกคนนะ แจ๊ ปะทุกคนโอเค ผมก็ได้ถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าทุกคนไม่รอช้าโอ้โห แม่งมี jump scare หลอกผมด้วยไงประเด็น โอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ้หน้านั้นน่ะทุกคนมันหลอกว่ะ ได้การไม่ได้การอือตายสามรอบแล้วไงประเด็น ไอ้รอบเมื่อกี้ผมก็นับนะผมไม่ยอมทุกคนผมนับ เดี๋ยวผมผมว่า ถ้าคลิปนี้ผมตายไปสิบครั้งก็คือผมกระโปงคนแค่นั้นแหละ หรือว่าผมจะตายกี่ครั้ง น่าจะเกินนะทุกคน ฝีมือมีแล้วอ่ะเออแค่นั้นแหละ ไปไปไป let's go โหอะไรวะนั้นทุกคน อะไรวะอยู่ด้านหน้า ก็โดดเดี๋ยวครับรออะไร แม่งนี่ไงขึ้นมาละก็โดดไปเลย มันเป็นก้อนหินเขาเรียกว่าก้อนหินในนั้นทุกคน มันเป็นก้อนหินที่ลงก็ขึ้นอ่ะทุกคนด่านนี้พูดอะไรคนทำแบบเกรียนแค่นั้นแหละเออ แต่ว่าผมไม่มีกระดิ่งจะกดดิทุกคนเออเสียโคตรเสียได้อ่ะปิ้งเงี้ยทุกคนเดี๋ยวก็เราเก็บภาพตรงนี้สักหนึ่งภาพนะทุกคน เพราะมันสวยแล้วมันเท่ทุกคนโอเคเก็บภาพเสร็จเรียบร้อยไปกันเลยดีกว่า มามามาอืมอันนี้มัน jump scare ด้วยไงแต่ว่าดีก่อนที่มีหุ่นนะที่มีที่มีไอหัวโล้นเนี่ย เอาไงแดกผมไม่ได้หรอกเพราะผมเป็น เพราะผมเป็นคนสร้างแบบ ผมจะไอ้ทุกคนผมตอนนี้ผมอะไรเขาเรียกว่าอะไรผมมีไข้นิดนึงนะครับทุกคนนั้นน้ำจมูกนะครับอะไรว่าเออน้ำจมูกเขาว่าอะไรวะทุกคนเออผมลืมช่างแม่งละทุกคนไม่ต้องคิดมากเออเฮ้อผ่านเป็นที่เรียบร้อยดิทุกคนก็ตื่นเต้นอ่ะเออแค่นั้นแหละ แม่งตัวด้านหลังนี่ก็ตื่นเต้นอะทุกคนผมไม่เคยเล่นแบบที่ตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนนะทุกคนอืมตายเลยบอกบอกตื่นเต้นทุกคน แบบนี้แบบที่ที่เก้าเนี่ยที่แปดเนี่ยเออทุกคนมันมี jump scare ว่ามันมีไอ้นั่นเยอะเกินนะทุกคน ผมก็เลยตื่นเต้นอะไรอะไรวะหลอกผมไม่ได้หรอกดูดิทุกคนมันเป็นบันไดเลื่อนอะทุกคนมันทำมันสามารถทำให้เราตายได้อะทุกคนคิดดู โอ้โหอีกนิดเดียวแล้วผ่านด้วยไงอ่ะเออไงนั่นแหละผ่านได้ไง มามากระโดดอันนี้แล้วกระโดด ทางนั้นแค่นั้นแหละกระโดดเลย ไม่รอช้าอย่าให้ถึงปากมันเดี๋ยวมันแดก กระโดดเลย เออแค่นั้นแหละไอไอหัวโล้นนี่ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มีขาเดินช้าเหมือนนอนไง มามาผมผมด่านนี้ด่านซิกแซกโอ้โห จี เอ็ม ทำง่ายเกินยังไม่ตายเกินสิบรอบนี่อยากตายจังเลยเออเดี๋ยวผมไม่เดี๋ยวผมโดนว่ากากอ่ะเออผมไม่กากหรอกแค่นั้นแหละเออ มามามาทุกคนกระโดดซ้ายกระโดดขวาเดินหน้าเดินหลังคน งั้นหัวไปแบบสี่สองคนเป็นไง อืมไปไงล่ะทีนี้โดนมันแดกแน่นอน เออกระโดดก็ไม่ถึงตาย กี่ครั้งแล้ววะตายอ่ะ โอ้โหมันยากนะทุกคนมันยากนะการกระโดดนี่มันยากมากเลยตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันยากมากเลยตรงนี้ มันสูงมั้งทุกคน ดูคิดดูคิดดูคิดดู กระโดดดูดิ แม่งไม่ผ่านอีกแล้ว จะว่ายังไงวะทุกคนมันไม่ผ่านอ่ะอีตุยเอ้ย ไอตุย ตุยตลอดเลย ต้องเรียกว่าอีตุยอือหือ แม่งเกินสิบรอบประมาณแปดรอบเก้ารอบแล้วมั้งเนี่ยตาย ถ้าตุยอีกรอบนะผมตายดูดิเพื่อนกระโดดแบบชิวๆเลยทุกคนอ่ะ แม่งแล้วผมไม่ผ่านคิดดู นั่นไงชัยชนะแม่งอยู่ด้านหน้านั่นเองแล้วจะไม่ผ่านไปเพื่อ เออชัยชนะเกินสิบรอบละถ้าสิบเอ็ดรอบนี่ก็คือผมกากไง โอเค วางกล้วยไปละ เอาไงกระโดดกระโดดผ่านไหมทีนี้แป๊บนึง ผ่านผ่านอีกอีกนึงไหมผ่านผ่านผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหมเออผ่านแล้ว ผ่านแล้วอ่ะเอออันนี้เป็นด่านหัวโล้นว่ะทุกคนหัวโล้นมันมีเยอะอ่ะเป็นไงล่ะเออผมไม่โดนว่ากากแล้วเพราะผมตายไปสิบรอบแต่ว่ายังไม่เกินไงเออก็ยังไม่กากนะเออทุกคนนะเออยังไม่กากแค่นั้นแหละ มันต้องมาเลยสิบรอบโอ้ save เลยทุกคนผม save ตรงนี้ก่อนเลยอันนี้อ๋อชัยชนะนี่ถ้าผมขึ้นไอ้นี่มันจะพุ่งไปด้านหน้าเลยใช่ไหม เอาเอามันบังคับยังไงทุกคนเอาและมีหัวนั้นอยู่ด้านบนด้วยเอา แล้วมันจะบังคับลงยังไงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองกดหน้าจอนะให้ลง แม่งแล้วมันไปยังไงวะทุกคนนะ ไปยังไงอะตรงนี้ ผมว่ามันไปไม่ได้อะ มันต้องไปยังไงอะเอาตายอีกละ คิดดูแม่งตายอีกละ ไปไงอะอะไรวะเนี่ยแม่งไงคนสร้างแมปเตรียมทุกคนคิดดูแม่งผมผมผมเพิ่งเห็นว่ามันมีอยู่ตรงนี้ทุกคนคนสร้างแบบมันเกรียนคิดดูเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เออ แม่งไงคนสร้างแบบแม่งเกรียนจริงๆ แม่งทำเส้นเล็กๆไงไม่ให้คนมองเห็นแล้วผมไม่ได้มองตรงนั้นด้วยนะผมมองว่าไอเนี่ยที่ที่ยิงป้อมเนี่ยที่ยิงระเบิดเนี่ยผมนึกว่ามันจะควบคุมได้แล้วก็ไปได้ เออมามามาทุกคนไปเลยไปเลยไม่รีรอช้า ผมไม่ตายอืมตายอีกละ เชี่ยเอ้ยทำไงดี ทุกคนก็ช่วยกันกดแชร์ด้วยให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะเพราะ ผมอยากทำ YouTube ไอ้มันไอ้นั่นเองนะครับทุกคนนะเออไปกันเลย ไปเลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปจบคลิปกับด่านที่สิบกันเลยดีกว่าทุกคนนะโอ้โหนี่เป็นด่านสวรรค์แล้วมั้งเนี่ยขึ้นมาบนท้องฟ้าเลย ตอนนี้ผมอยู่บนสวรรค์แล้วทุกคนอยู่อยู่ไม่ใช่สวรรค์เด้ผมอยู่บนเขาว่าอะไรวะทุกคนบนท้องฟ้าเออทำไมหน้าด่านนี้รู้สึกว่ามันจะตื่นเต้นกว่าด่านที่แล้วแต่ว่าไม่มี jump scare เหมือนด่านที่แล้วนะทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่ามันสนุกกว่าด่านที่แล้วเพราะมันเหมือนว่า แบบ parkour ยังไงยังไงไม่รู้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวทุกคนไว้ดูกันคลิปหน้านะครับว่าแบบนี้จะสนุกว่าจะมันแค่ไหนนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะก่อนที่ผมจะไปนะครับ ทุกคนนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าว่าด่านนี้จะสนุกแค่ไหนว่าจะมันแค่ไหนนั่นเองนะครับ ทุกคนนะสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบดูคลิปผมว่าสนุกบอกว่าสนุกทุกคนก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์มาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
ด้วยนะครับ